สำหรับคลิปนี้นำเสนอคำคล้ายสองคำนะคะ ทั้งสองคำนี้ออกเสียงว่า เจียน เหมือนกันค่ะ และคำแปลยังเป็นไปในแนวทางที่คล้ายๆกันด้วย ทั้งสองคำนี้จะมีความหมายว่าอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ มาที่เจียนคำแรกนะคะ เจียน เจียน แปลว่าตัดด้วยกรรไกร และคำว่าเจียนคำที่สองค่ะ มีความหมายว่า ลบ ลด ไปดูการใช้คำทั้งสองนี้กันค่ะ เจียนเต้า เจียน เต้า เจียนเต้า กรรไกร สังเกตที่คำว่าเจียนคำนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปมีดด้วย ส่วนคำว่า เตา เตา คำนี้แปลว่ามีดค่ะ เจียนเต้าจึงแปลว่ากรรไกร妹妹用剪刀剪纸。妹妹用剪刀剪纸。妹妹用剪刀剪纸。น้องสาวใช้กรรไกรตัดกระดาษ คำว่า妹妹妹妹แปลว่าน้องสาว คำว่าย่ง ย่ง แปลว่าใช้ ประโยคนี้มีทั้งคำว่าเจียนเต้า และก็คำว่าเจียนนะคะ เจียนเต้ากรรไกร และคำว่าเจียน เจียน ในประโยคนี้ออกเสียงว่าเจียน และสุดท้ายคำว่าจื่อ จื่อ แปลว่ากระดาษ妹妹用剪刀剪纸น้องสาวใช้กรรไกรตัดกระดาษ别把头发剪得太短了。别把头发剪得太短了。别把头发剪得太短了。อย่าตัดผมสั้นเกินไป คำว่าเปีย เปีย แปลว่า อย่า คำว่า ป่า ป่า แปลว่า คว้า จับ คำว่าโถฝา โถฝา ที่เสียงฝ่าออกเป็นเสียงสั้นนะคะ แปลว่าผม เส้นผม คำว่า เตอ เตอ เป็นคำขยายกริยานะคะ นั่นก็คือคำว่าเจียนที่แปลว่าตัดค่ะ คำว่าไท่ ไท่ แปลว่าเกินไป และคำว่าตวน ตวน แปลว่าสั้น ไท่ตวน สั้นเกินไป别把头发剪得太短了。อย่าตัดผมสั้นเกินไป และมาที่ตัวอย่างประโยคคำว่าเจียนที่แปลว่าลบหรือลดกันนะคะ ลบณที่นี้หมายถึงเครื่องหมายลบทางคณิตศาสตร์ค่ะ อย่างเช่นประโยคนี้จิ๋วเจียนซื่อเต๋ออู่จิ๋วเจียนซื่อเต๋ออู่จิ๋วเจียนซื่อเต๋ออู่9ลบ4ได้5คำว่าจิ๋วจิ๋วในประโยคนี้ออกเสียงว่าจิ๋วนะคะ แปลว่า9เลข9คำว่าเจียนแปลว่าลบคำว่าซื่อซื่อแปลว่า4เลข4คำว่าเต๋อเต๋อสังเกตคำนี้นะคะ ตัวอย่างที่ผ่านมาจะออกเสียงว่าเตอและเป็นเสียงสั้น และทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยหรือว่าคำเชื่อม แต่คำว่าเต๋อในประโยคนี้นะคะ เป็นกริยาหลัก แปลว่าได้ ได้ผลลัพธ์ และคำว่าอูอูแปลว่า5เลข5จิ๋วเจียนซื่อเต๋ออู่จึงแปลได้เป็น9ลบ4ได้5นั่นเองค่ะ十减三等于七。十减三等于七。十减三等于七。10ลบ3เท่ากับ7ยังอยู่กันที่ประโยคทางคณิตศาสตร์นะคะคำว่าฉือฉือคำนี้แปลว่า10คำว่าซานซานแปลว่า3ฉือเจียนซาน10ลบ3คำว่าเติ่งหยีเติ่งหยีแปลว่าเท่ากับ ประโยคที่แล้วใช้คำว่าเต๋อประโยคนี้ใช้คำว่าเติ่งหยีซึ่งมีความหมายเหมือนกันค่ะ และคำว่าชีชีแปลว่า7เลข7十减三等于七จึงแปลว่า10ลบ3เท่ากับ7นั่นเองค่ะ减肥减肥减肥คำนี้ผู้หญิงหลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ แปลว่าลดน้ำหนักหรือลดความอ้วน เพราะคำว่าเฟยแปลตรงๆเลยก็คือแปลว่าอ้วนนั่นเองค่ะ我要减肥了。我要减肥了。
我要减肥了ฉันต้องลดน้ำหนักแล้วคำว่า我我แปลว่าฉัน คำว่าเย่า เย่าแปลว่าต้อง ต้องการ และคำว่าละ ละแปลว่าแล้ว我要减肥了ฉันต้องลดน้ำหนักแล้ว หรือความหมายที่แฝงในประโยคนี้นะคะก็คือ ฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนเกินไปแล้วนั่นเองค่ะ